ครับ
มันมันคือหมากกัน กระทกลงตัวนี้
เดี๋ยวนะ
บักหอมบักกระทกลกปลา
โอ้
แซ่บ
หวานป้าดพี่น้อง
แซ่บ
บ่เคยกินจักเทียแต่เกิดมาแต่ว่าเห็นอยู่ครับมีแต่ตีทิมโอ้
แซ่บ บ่หูจักยอดมันก็กินเป็นผักอย่างดี
บ่ฮู้จัก อืมแซ่บตัวเนี่ยหอมพร้อมไหม
ยอด ยอดมันเขาลวกแจ่ว
อืม พ่อของดีเราพี่น้องบ้านเนี่ยครับพี่น้องครับมื้อนี้ปัญญาพาเลาะมาเยี่ยมบ้านสวนใจดินฟ้าเด้อของคุณแม่กอ
เข้าใจ
กอใจนะครับ ซึ่งอันนี้อีแม่เราสิพามาซิม อีหยังก่อนแม่
ผลไม้ป่า
<laughs> ผลไม้ป่าเอาเอา
บัก ตำลึงทอง
ตำลึงทอง
เออตำตำลึงตำลึง
เอามาเบิ่งครับมาเบิ่งมาเบิ่ง คือ ทั่วทั่วไปนั่นผมเห็นอยู่แต่ผมก็เข้าใจว่ามันกินบ่ได้เราก็มีแต่ตีทิมเป็นเด็กน้อยนั่น
บ่หูจัก โอ้เป็นเด็กน้อยเลี้ยงควายแซ่บ
คือ ครับคิดว่ามันกินบ่ได้ไหมครับเนี่ยเอาเอามันกินได้จังไดเนี่ยมันเป็นจังไดก็เอาซิมซิม
โอ้ยลองมาซิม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 มาเบิ่งไว้นี่ก็
อ่ะ
เพียเพีย
โอ้พี่งามจนโอ้
งาม
ตำลึงทองมาอีหยังกับภาษาลาววางได้ครับภาษาอีสานเฮา
มาเอียงเราลืมละลืมบัก
หุ้มห่อ
มาหุ
หอมฮอบักหอมฮอบักหอมฮอ
หอมห่อหรือหุ่มห่อ
หอมโอ้โหนี่หอมฮอหอมฮอ
หุ้มห่อ
หุ่มห่อ
ลอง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 
ให้แม่กินให้เบิ่งก่อน เอากินในมันข้างในนี่บ่
กินได้กินได้
อ๋อนี่ครับพี่น้องเบิ่ง
แซ่บ
นี่ครับ
มันมันคือหมากกัน กระทกลงตัวนี้
เดี๋ยวนะแล้วว่า กระทกโลกอีหยังก็กระทกโลกอีสาน
หมักเสาวรส
อืม
กระทกโลกน้อยเนาะ
บักหอมฮอบักกระทกลกปลา
โอ้
แซ่บ
หวานป้าดพี่น้อง
แซ่บ
บ่เคยกินจักเทียแต่เกิดมาแต่ว่าเห็นอยู่ครับมีแต่ตีทิมโอ้
แซ่บ บ่หูจักยอดมันก็กินเป็นผักอย่างดี
บ่ฮู้จัก อืมแซ่บตัวเนี่ยหอมพร้อมไหม
ยอด ยอดมันเขาลวกแจ่ว
อืม พ่อของดีเราพี่น้องบ้านเนี่ย
นี่ละ
นี่ครับ
เอาไปปลูกไปเลย
เบิ่ง โอ้ยหอมหอมหอมแซ่บแซ่บ
อยาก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 น้ำงานนี่ก็ต้องไปซื้อกินสารพิษดอกเนาะ
อืม หอมไหมมันหอมไหม นี่ครับ
โอ้ย เด็กน้อยเลี้ยงควายไปเจออันนี้บ่ธรรมดาแล้ว
ผลไม้ป่าผลไม้อีสาน
ตำลึงป่า
ตำลึงทองตำลึงป่า
บัก
อืมเดี๋ยวดมเบิ้งครับพี่น้อง นี่
ไปเลาะต่อไป
เดี๋ยวให้แม่มาซิมแซ่บๆให้พี่น้องเบิ้งนะผู้เฒ่าผู้เฒ่าเลี้ยงควาย
โอ้ย แซ่บแซ่บตั้งแต่เป็นเด็กน้อยบ่ต้องมาหาซื้อยากกินแซ่บเลย
แซ่บๆกินแซ่บๆยังไง โอ้ดูดพร้อม
อืม
เอาอีกเอาอีกเอาอีก อืมโอ้คันว่าเห็นเห็นนี่ก็คือรูใส่เลย
แซ่บ อืม คนบ่รู้จักมันยังก็เหลือนี่คนรู้จักคนเคยกินเขาเก็บ
อื ม เป็นมันเป็นยาบ่แม่อันนี้
เป็น
เป็นสมุนไพรบ่
เป็นสมุนไพรพวกพวกเนี้ยพวกเนี้ยกินเป็นผักเลยกินเป็นผักเลย
อ๋ออันนี้ยอดก็กินได้บ่อ๋อ
ใช่ เป็นหนึ่งกิน
มันบ่เคี้ยวบ่ยามนั้น
คิ้วจักน้อยแต่ว่ามันก็เป็นยา
อ๋อมันก็เป็นยาแต่ว่ามันก็สิคล้ายยอดตำลึงอ่ะเนาะ
พวกเบาหวานพวกนี้เนี่ยเขากินพวกนี้แหละ
บ่
ซื้อมากินประจำได้เก็บไปกินประจำลวกหนึ่งประจำ
อืมกินได้อีกต่างหากโอ้หอมหอม อืม ขอบคุณหลายๆครับ
อืมสาธุสาธุ
บ่เคยรู้บ่เคยรู้เลย บ่น่าเชื่อครับว่าผลไม้ <laughs> ป่าแบบนี้เคี้ยอยู่นำข้างๆจังซี่สิกินได้ครับโอ้ยมีแต่ตีทิ่มไปเป็นเด็กน้อยเลี้ยงควายเด้อพี่น้องเด้อมาเห็นจังซี่แล้วจังค่อยมาซีมเบิ่งจังค่อยรู้จักว่ามันแซ่บมันหอมครับหมากอัน คล้ายๆเสาวรสคล้ายๆกระทกโลกแต่ว่ามันสิหวานกว่าครับมันบ่มีรสส้มเลยมีแต่หวานหอมเอาผู้ใดบ่เคยซีมต้องลองล่ะครับบัดนี้